นางพรพิมล อำไพวงษ์ ตำแหน่งครูชำนาญการ ชีวิตไม่เคยรู้จักข้าราชการอะไรอื่นอะไรเงี้ย เพราะว่าเป็นเด็กบ้านนอกอะชอบอยากจะพัฒนาอะไรเงี้ย ก็เป็นเด็กที่ออกค่าย ก็เลยเลือกที่จะเรียนครู จุดมุ่งหวังของตัวเองก็คือจะทำเพื่อบ้านตัวเอง ก็เลย สอนพิเศษให้ทุกเย็นวันละหนึ่งชั่วโมง เสียสละมานะอดทนเป็นคำกรของนั้น ก็ก็จะยึดหลักนั้นมา สอนเด็กนี่ก็ก็ยึดในหลวงเป็นหลัก อย่างเด็กที่ห้องตื่นขึ้นมาจะต้องเรื่องว่าวันนี้ยังไม่ได้ฝากตังค์อะไรเงี้ย โดยที่โดยที่เราไม่ต้องว่าเอาตังค์มาฝาก หรือเอามาฝากเดี๋ยวนี้หรืออะไรเงี้ย
แปดสิบห้าบาทค่ะ
สาเหตุที่เลือกสอนคณิตศาสตร์น่ะ ครูประถมเนี่ยไม่ไม่ได้ว่าเลือกสอนอะไรตามใจชอบ ที่จริงเป็นคนจบเอกสังคม ครูประถมอ่ะจะต้องที่เขาบอกเหมือนเป็ดอ่ะคือจะต้องทำได้ทุกอย่าง เขาเลือกให้ไปสอนคณิตศาสตร์ เนื่องจากครูออกไป แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นก็ยึดสอนมาเรื่อย ก็จะสอนคณิตศาสตร์ และสอนภาษาไทย มันมีในหลักสูตร คือเราจะสอนคณิตศาสตร์เนี่ย แต่เราก็จะบูรณาการอย่างอื่นไปด้วย อย่างเช่น เรื่องคุณธรรม เรื่องการแบ่งปัน เรื่องอะไร นั่งลง คำว่าเศษส่วนนะคะ ก็คือการแบ่ง แบ่งออกเป็นชิ้นๆ เพราะฉะนั้นเศษส่วนเนี่ยจะถือเป็นเศษส่วนได้ก็ต่อเมื่อทำไม ทุกชิ้นเท่ากัน ใช่ไหม ขนมถาดนี้สิบชิ้น สิบชิ้นนั้นก็ต้องเท่ากัน แต่สิบชิ้นกับสี่ชิ้นเนี่ยนะคะ อาจจะถาดเท่ากันก็ได้ แต่มันคนละถาดมันเปรียบเทียบกันคนละอย่าง เข้าใจไหมคะ
ใจค่ะ
อ้าวนะคะ สองคนนี้ช่วยกัน สามัคคีคือพลัง อ้าวช่วยกัน ช่วยกันพับ พับต้องทำไม สนิทด้วยเห็นไหมคะ อ้าวสนิท อ้าวเปิด เปิดมา ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่
ได้สอง
ได้สอง ทำไงอีก
พับตรงนี้อีก
อ่าต้องพับอีก เออการแก้ปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะคะ คนเดียวที่แบบอ่านไม่ออกที่ไปให้เขียนเครื่องหมายแล้วพอได้ก็คือเพื่อนเฮเลยไม่ได้เด็กเกเรอะไรไม่ได้อะไรอ่านไม่ออกมาตั้งแต่แรก ก็ก็พยายาม เขียนให้ใกล้ๆกันนะเศษสามส่วนสี่ เอาฟางไปใส่เครื่องหมายเร็วๆฟางตกสะดุ้งกำลังฝันเลยอ่ะ ฟางใส่เครื่องหมาย ใส่เครื่องหมายอะไร นี่ ใครจะว่าฟางไม่แน่ นะคะ ฟางใส่เครื่องหมายอะไร
มากกว่า
ถูกค่ะถูกต้องปรบมือตัวเองหน่อย นะคะเศษสามส่วนสี่ เราก็ใช้วิธีการก็คือ สอนนอกเหนือ ตกเย็นมาให้กันบ้านไปต่างหาก สมมุติเพื่อนได้ห้าข้อ ก็จะเอาแค่สองข้อก็พอละตามความสามารถ ครูจะไม่เคยแนะนำในสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้น อะไรให้คิดได้อิสระ สมมุติว่าบอกว่าใครจะมาทำ คือทุกคนก็ ยินดีที่จะออก ซึ่งยังไม่รู้ว่าทำได้ไม่ได้ สมมุติว่าถ้าครูบอกว่า สามชิ้น นักเรียนก็ติดไปกี่ชิ้น
สามชิ้น
สามชิ้นที่จริงจะติดตรงไหนก็ได้ใช่ไหมจะติดตรงไหนก็ได้เป็นสามชิ้นแต่ถ้าความเป็นระเบียบแล้วจะนับง่ายเราก็ต้องติดทำไม เรียงกันต่อๆกันถูกต้องนะคะอย่างที่ฟิล์มว่า ให้ติดไป สี่ชิ้น สี่ชิ้นเลือกกระดาษตามใจชอบนะคะ ช่วยกันอ่าเป็นการช่วยกันอันนี้เป็นวงกลมเป็นเศษส่วนได้ไหม
ได้
เศษส่วนจำเป็นต้องเป็นสี่เหลี่ยมไหม ไม่เกี่ยวเศษส่วนสมมุติครูบอกว่า ให้มาแบ่งสี่แบ่งได้ไหมเนี่ย โจแบ่งได้ไหม สี่ส่วน
อันนี้
เราก็ต้องมีวิธีการที่ให้เห็นเด่นชัดถ้าเราสอนโดยการที่ ให้มาเปรียบเทียบเองให้มาตัดเองให้มาทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ย เด็กก็จะหนึ่งทำงานเป็นสองใช้สื่อเป็นหลัก ที่สมมุติว่าแบ่งแบ่งยังไงทำไมแบ่งอันนี้แล้วไม่ได้ชิ้นไม่เท่ากัน แล้วถ้าแบ่งอย่างนี้เอากระดาษไปติดเห็นชัด แล้วเป็นเศษส่วนได้ไหมอะไรได้ไหมเนี่ยสื่อเนี่ยเป็นตัวนำที่ที่ทำให้ความคิดนั้นตาม แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราสอนในหนังสืออย่างเดียว ที่เหมือนที่ว่าเลขคัดเลือกเหมือนเมื่อก่อน มันก็ไม่รู้ว่าจะขีดยังไงไม่รู้จะพับยังไงไม่รู้จะทำไงอะ นอกจากก็คือถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้แต่ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง เราก็ใช้สื่อมาเป็นตัว ตัวเดินเรื่องแล้วก็ตัวนำในการแก้ปัญหาเพราะเราต้องเน้นผิดเน้นถูกก่อนสมมติรูปร่างอย่างนี้ไม่เท่ากันเป็นเศษส่วนได้ไหมรูปร่างอย่างนี้รูปร่างนี้สื่อก็เป็นเป็นสิ่งสำคัญเป็นตัว ที่ให้เด็กเห็นชัด ด้วยตัวของเขาเอง ตัดเองอะไรเองทำเองแปะเองอะไรเงี้ย
เป็นกบ ลองเอานี้ดิเอานี้มาแปะมันแปะไม่ได้
เอาย้าย ย้ายอ่ะครูช่วยครูช่วย
วันนี้แหละ วันนี้แหละมาเอาใส่ ได้ได้ได้
เพราะฉะนั้นครูนี่ในหนึ่งชั่วโมงจะต้องคุมเกมว่า อ่า สิบห้านาทีสำหรับ อ่า นำเข้าสู่บทเรียน อีก ยี่สิบ นาทีสำหรับเนื้อหา แล้วก็ต้องมาสรุปให้ทันในหนึ่งชั่วโมง แล้วการสอนนี่ต้องเรียงลำดับจากง่ายไปยาก ต้อง ให้เด็ก คือมีความคิดหลากหลายในในเรื่องนั้น ต้องสอนให้เต็มเวลาเต็มความสามารถเนี่ย ถ้าเด็กคนไหนทำไม่ได้ อย่าไปแสดงความรำคาญว่า อะไรว่าสอนไปแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยนะคะ เรามาช่วยกันสรุป สรุปเรื่องเศษส่วน
การแบ่งของให้เท่าๆกัน
อันนี้แบ่งเป็นกี่ชิ้น
สองชิ้นค่ะ
สองชิ้นนะคะ สี่ชิ้นกับสองชิ้น
หนึ่งชิ้นเท่ากับสองชิ้นค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยมันแบ่งอย่างเงี้ย แบ่งสี่แล้วออกมาคนละครึ่งนะคะ เป็น เป็นสอง
ได้เรียนเศษส่วนการแบ่งจำนวนให้เท่าๆกันค่ะ ก็ไปแบ่งขนมแบบว่าแบ่งให้เพื่อน เรียนเรื่องเศษส่วนค่ะ ชอบค่ะ
ขอมอบดอกไม้ ดอกนี้ แด่ผู้ที่ใฝ่หา จะอยู่แห่งไหน จะใกล้จะไกล จนสุดขอบฟ้า ขอมอบธรรมะที่บริสุทธิ์ ดุจกระแส ธารา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา คุณธรรมของฟ้า ยังให้แรงศรัทธา เป็นเปลวเทียนที่ไม่งามเป็นสายทานที่ชุ่มป่าคือแผ่นฟ้าคุณธรรม